สวัสดีครับผมร้านบังดุลครับ นี่ก็จะเป็นสายเอ็นทำบ่วงดักไก่นะครับ ใครที่เอาจะไปทำเองนะครับใครที่จะไปทำเองก็สั่งซื้อได้ครับ1ถุงมี10ม้วนนะครับ10ม้วนเล็ก1ถุงมี10ม้วนนะครับ เป็นสายเอ็นมาเลนะครับ ม้วนหนึ่งทำได้30หลักนะครับ30หลัก30หลัก30หลักนะครับ ก็ถุงหนึ่งมี10ม้วนนะครับใครที่สนใจจะเอาไปทำเอง นะครับจะเอาไปทำเอง บ่วงดักไก่ดักนกอีลุ่มดักนกกวักนะครับ ก็สั่งซื้อสายเอ็นไปทำเองได้นะครับมีอุปกรณ์เช่นห่วงทองเหลืองก็มีนะครับ สายเชือกพันหลักเชือกราวนะครับ สาย PE นะครับมีทุกอย่างนะครับใครที่อาจจะไปทำเองยกเว้นหลักอย่างเดียวนะครับหลักไม่ได้ขายเพราะมันหนักนะครับหลักต้องไปหาเองนะครับไอ้พวกอุปกรณ์อย่างอื่นมีขายนะครับ นี่เป็นสายเอ็นเบอร์ 80นะครับเบอร์ 80ทำบ่วงดักไก่ดักนกอีลุ่มนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ